ไม่ควรหลงระเริง กับความทุกข์ความสุข ที่ได้รับ และอย่าเสียใจ กับสิ่ง ที่เสียไป ในสิ่งที่จากไป หรือสิ่งที่ผ่านเข้ามา ในชีวิต มีเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตของเรา อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เรารู้สึกว่าดี และไม่ดี สรุปแล้ว ไม่มีสิ่งใดเที่ยง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของ ถ้าเรายึดติด เราก็จะยิ่งเป็นทุกข์ อยากสุขก็ต้องสละละวางบ้าง ในบางสิ่ง จงทำใจของเราให้เป็นกลาง มันเป็นธรรมดาของชีวิต ที่มีแล้วก็กลับไม่มีได้ มีแล้วก็กลับไม่มีได้ มันปรวนแปรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะชีวิตของคนเราเต็มที่ ก็แค่ร้อยปี ถ้ามัวแต่ยึดมัวแต่หลงอยู่อย่างนั้น ก็ทุกข์ไปจนวันตาย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้ตนเองมีความสุขบ้าง สร้างความดีสร้างบุญกุศล เพื่อเป็นทุนเดินทาง ดวงจิต ของคนเรานั้น เปรียบเหมือน กับตัวเครื่องจักร ถ้าเครื่องจักรมันหยุด เราก็จะจับสายพานนั้นได้ สัญญาต่างๆ เปรียบเหมือน กับสายพาน คือสัญญาอดีต สัญญาอนาคต มันหมุน กลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น ดวงจิต ก็ไม่มีความร่มเย็น ไม่มีความสงบ เพราะมีแต่ความหมุน เมื่อดวงจิตหมุน มันก็ย่อม เกิดความร้อนขึ้น ถ้าหมุนจัดๆก็เกิดเป็นไฟ ไหม้ตัวเอง แล้วก็ลุกลาม ไปไหม้คนอื่น ท่านจึงสอน ให้ทำความหยุดหมุน โดยการ ตัดสายพานนั้นออกเสีย ได้แก่ การเจริญสมาธิ ภาวนา ไม่ปล่อยใจ ให้หมุนไปตาม กระแสของโลก เมื่อเราประกอบกิจการ อยู่ในอิริยาบถใด ก็ให้ดวงใจ ประกอบ อยู่ใน อิริยาบถนั้นๆเปรียบเหมือน น้ำ ที่เป็นละลอก คลื่นแรง อยู่ในมหาสมุทร ถ้าเราตักใส่ขัน วางไว้ ให้มันนิ่ง หรือแกว่งสารส้ม ให้มันใสขึ้น เราชะโงกหน้ามองดู ก็จะมองเห็น หน้าตาของเรา ได้ชัดเจน ตามธรรมดา เราไม่เคยเห็นหน้าตา ของตัวเราเลย ปาก แม้จะพูดอยู่ทุกวัน เราก็ไม่เคยแลเห็น ว่ามันมีรูปร่างอย่างไร จมูก หายใจอยู่ทุกขณะ เราก็ไม่เคยแลเห็น หูก็ฟังเสียงต่างๆอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่รู้จัก ว่ามันมี ลักษณะอันใด ตา มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ได้สารพัด แต่ตัวของมันเอง มองไม่เห็น เหตุนี้ เราจึงต้องอาศัย กระจกเงา มาส่องดูเรา เราจึงจะสามารถ มองเห็น หน้าตาของเราได้ ผู้มีปัญญา ก็เปรียบเหมือน มีกระจกบานใหญ่ สำหรับส่องดูตัวเอง เพราะปัญญาคือ ความรู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งเกิดจากดวงจิต ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไม่มีคลื่น ไม่มีความหมุน